คู่นี้กันครับ MEA ฟุตซอลไทยลีกนัดที่ สิบห้า นะครับแบล็คเพิร์ล ยูไนเต็ดรับการเยือนของราชภัฏเพชรบุรีครับ เริ่มเกมมาเป็นเจ้าบ้านครับได้ลุ้นก่อนครับ จังหวะยิงยัดเข้าไปคนเน่ๆครับ ยิงอีกครั้งหนึ่งก็ยังติดเซฟวิรการมณีครับ
เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพนะครับ ขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามารับชมนะครับ
เจ้าบ้านนี่เป็นฝ่ายที่ปูพรมบุกต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ประตูขึ้นนำจังหวะนี้ครับ จังหวะซับดับสองของเนเน่ครับนาทีที่สามยิงให้เจ้าบ้านขึ้นนำก่อนหนึ่งต่อศูนย์
เจ็บกันทั่วหน้านะครับแฟนคลับข้างหลังชูมือขึ้นได้ครับชูมือขึ้นได้
หลังจากได้ประตูขึ้นนำนี่ ก็ยังได้ลุ้นต่อเนื่องเลยครับ จังหวะนี้ของอาตินันครับ ยิงดูเสาสองไป ทีมเยือนพยายามจะโต้คืนสู้เหมือนกันครับ โอกาสยิงไกลหนแรกนี่เป็นอานนท์พรหมโคนครับยิงไปตรงตัวรุเซนบัตหลังจากนั้นเจ้าบ้านก็ยังได้ลุ้นจากฟาบริซิโอครับ แต่พลิกไปยิงเข้ามือของวิรการมณีโอกาสลุ้นแรกของทีมเยือนเป็นจังหวะยิงของธนทรเหลี่ยมเนียมครับ แต่ก็ยังไม่ติดเซฟครับเจ้าบ้านได้ลุ้นต่อเนื่องเลยนะครับ จังหวะยิงลูกนี้ของทางด้านอตินันก็ยังติดปลายเท้าของวิรการมณีครับพยายามจะยิงให้มันเสียบเสาแรกนะครับ ยิงไกลคนนี้ก็ติดแล้วก็ทุบทิ้งมาได้ครับวิรการ จังหวะตัดบอลกลางสนามแล้วก็ลุยไปของเนเน่ก็ได้ลุ้นอีกครั้งหนึ่งครับ ปลายเท้าของวิรการครับ สกัดออกข้างไปได้ จังหวะยิงหนนี้ก็ยังติดเซฟวิรการมณีเช่นเคย พยายามจะโต้สวนมานะครับ โอกาสของมินทดาพิรมอยู่ลูกนี้ก็ยังยิงหลุดเสาไปครับ สุปกรณ์เกือบจะบุกประตูที่สองให้เจ้าบ้านได้ครับเหวี่ยงเต็มๆเลยนะครับ ไปชนคาน มินทดาก็พลิกยิงลูกนี้ยังหลุดกรอบไปเช่นกันจนมาตามที่เสมอได้จังหวะนี้ครับ สวนคืนมาครับ อานนท์พรหมโคนจ่ายมาให้มินทดาพิรมอยู่แปลงโล่งเข้าไปครับ แล้วก็มาพลิกขึ้นนำนาทีเดียวกันเลยครับ เตะมุมเร็วครับ มินทดาพิรมอยู่โฉบไปยิงตัดหน้าอนุเซนบัตรครับ พลิกขึ้นนำสำหรับทีมเยือน แต่ไม่นานครับ นาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์ไปยิงประตูตามที่เสมอให้กับทีมเจ้าบ้านที่สำเร็จกันเป็นสองต่อสองครับ แล้วก็มีโอกาสจะพลิกนำเหมือนกันครับ มิธดา ยิงไปติดเซฟอรุณ เจ้าบ้านก็มีโต้คืนเจ็บๆเหมือนกันครับฟาบริซิโอยิงไปติดเซฟวิรการเหมือนเดิม แล้วคนนี้ครับหน้านำเหลือเกินครับจังหวะป้ายเข้ามาให้บุรพลตาสามสอดไปยิงหลุดกรอบไปเองนะครับ จังหวะควบขึ้นมาของทางด้านธนาธรเหลี่ยมเนียม แล้วสุดท้ายนี่เป็นทางด้าน เจ้าบ้านครับมาขึ้นนำสามต่อสองจากฟาบริซิโอครับ ก็เกือบจะตามตีเสมอได้ทันควันครับสำหรับราชภัฏเพชรบุรีแต่ยังไม่ติดเซฟของอรุณเซนบัตร จังหวะของสุภกรก็จะเกือบจะบวกประตูที่สี่ได้ครับ ยิงหลุดเสาสองไปนะครับ แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยการนำของแบล็คเพิร์ลสามต่อสองครึ่งหลังเนี่ย เจ้าบ้านก็ลุยก่อนเลยครับ จังหวะยิงลูกนี้ของศิรวิทย์ฉลับเกือบจะเสียบเสาเหมือนกัน จังหวะสอดไปยิงอีกครั้งของศิรวิทย์ครับ บอลไปสุดปลายเท้าไปนิดนึงครับ แล้วจังหวะนี้ไปทำฟาวล์นะครับ ธนบัตร โอกาสขึ้นนำหนีห่างของทางด้าน แบล็คเพิร์ลก็มีครับจังหวะยกมาของนาวินครับหลุดกรอบไป ยิงครั้งนี้ก็หลุดกรอบไปเช่นเดียวกันครับ แล้วมาโดนทีเด็ดจังหวะนี้ของมินทดาครับ ตามที่เสมอได้สามต่อสามแล้วเป็นแฮตทริกของเจ้าตัวด้วยครับในเกมนี้มินทดาพิรมอยู่ บอลยาวของทางด้านราชภัฏเพชรบุรีเกือบจะพลิกนำครับ อันนี้ด้านโมงครับ อารุจะควักออกจากประตูได้ และยิงจังหวะนี้ไปติดเสาครับโอ้โหเกือบพลิกนำจังหวะยิงของทางด้านอัมพลศิรแก้ว แต่พอไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเกือบจะโดน สวนกลับมาจังหวะแปรโล่งๆของฟาบริซิโอครับหลุดกรอบไป แล้วจังหวะแปรลูกนี้ของมีธดายังติดเซฟครับ ฟาบริซิโออีกครั้งหนึ่งครับ วิรการมณีปัดได้ จังหวะนี้ของแบล็คเพร์ลก็เกือบจะได้ประตูเพิ่มครับ ลุยมาครับสุดท้ายทางด้านนาวิน ชิงบอลมาได้แล้วผ่านมาให้ธนวัฒน์กับบรรจารย์ครับแปรโล่งๆข้ามคานไปครับ คนนี้นี่ฟาบริซิโอโดนทำฟาวล์ครับ ครึ่งหลังนี่ทางฝั่งของราชภัฏเพชรบุรีทำฟาวล์บ่อยครั้งนะครับ ต้องเบรกเกมรุกของทางด้าน แบล็คเพิร์ล จังหวะหลุดมาของนาวินยกมาลูกนี้ก็ หลุดกรอบไปนิดเดียวครับ วีรการมณีก็วันนี้ก็ เซฟช่วยทีมได้หลายจังหวะครับ มาถึงจังหวะนี้ครับไม่ฟาวล์นะครับ แล้วทางด้านแบล็คเพิร์ลเล่นต่อแล้วเป็นฟาวล์ รวมหนที่หกของพวกเขาครับ ได้จุดโทษจุดที่สองแต่จารุเดชยิงหลุดกรอบไปเฉยเลยครับ จังหวะลุยขึ้นมาของฟราวิซิโอ ตวัดยิงมุมแคบของนาวินก็ยังไม่เข้ากรอบครับ จังหวะยิงของนาวินลูกนี้ก็เกือบจะเสียบเสาสองเหมือนกันครับ และหนนี้ครับกลายเป็นประตูของทางแบล็คเพิร์ลครับ ไปปล่อยให้นาวินได้ยิงจากลูก set play แบบนี้หลายครั้งครับหนนี้ปัดไม่ออกแล้วครับเป็นสารวัตร ที่สกัดบอลเข้าประตูตัวเองไปนะครับ แล้วก็ประตูปิดกล่องลูกนี้ของฟาบริซิโอครับ